ทั้งสองทั้งสอง
อันนี้อีหยังเนี่ยพยายัด
อันนี้คือตับครับ
ก็ฮู้อยู่ว่าตับน่ะสิเฮ็ดอีหยังกัน
เสียจุสนิครับบัดนี้เออ
อ๋อเพิ่นสิจุสู่กินพยายัดวงกระปอม วงกระปอมมาก
ได้
ซอยคักซอยแน่แท้
ครับซอยมาให้พี่ให้น้องเขากินได้บ่เนี่ย
จัดจานแบบว่าภัตตาคารเลยตัวนี้
จัดจานยังดีเด้แต่ว่าจานบ่ล่าง
จานเก่าสิ นี่
อืม
สวัสดีครับ
พญาประวิตรมาละค่ำ
นี่นี่นี่
ประวิตรมาละค่ำ
อ่าอ่าบัดนี้มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้อง
น้อง
จุไปจุกันบัด
พี่
ซอยจุนะครับ โอ้เอาเอาเอา
มามันจับจับจับมาหาย
ทางนี้ไฟเชียร์ดิผมผมไฟเชียร์
เอาเอา
สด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 เอาไหมครับสดสดเลยครับเนี่ย
โอ้ย
เอาเลือดห้อยอยู่แซ่บครับ
โอ้เพียห้วยมาเนี่ย
อืม
การวาซาบิเลยโอ้
ยกให้
คือคืออยู่คืออยู่
โอ้
มาเถอะบีเล่า
แหม
มันแม่นบ่น่าอันเขาเจ้าเคยกินกันบ่แบบจังซี่พ่อใหญ่อุบล
โอ้ยนี่ตัวพ่อใหญ่อุบลเรามักแนวนี้
เจ้ากินเป็นบ่
ซาซิมิเนี่ย
เจ้ากินเป็นบ่
นี่ล่ะซาซิมิ
มันมันมันเป็นอาหารอีสานใช่ไหม
ครับผมเราเล่าบ้านเฮาไอ้ล่ะพี่น้อง
ลองชิมดูซิพ่อใหญ่อุบลลองชิม
เห็นก็สิว่าเป็นปอบเป็นเป้ามันบ่แม่นนี่ครับ อันนี้เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านของเฮาแต่บ่แต่แม่พากินพุ่น
ลอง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 ได้
ลองมึงเนี่ยลองไหนบ่ต้องลองครับซีมไหนเลยครับจิบไหนเลยครับ
ให้ผมกลัวมันมือไปเลอะเป็น
บ่บ่เกี่ยวครับมือแห้งดีครับ ซีบ่คำแรกเนี่ยไม่ฟ้าโทรไปขามมันแซ่บหลายครับ บ้านเฮาอ่ะ
โอ้
เออ
เอาพ่อใหญ่อันนี้เจ้าลองเบิ่งบ่คือลองคำใหญ่แท้อืม
เนี่ยผักกระเดาม่วนแท้เนี่ย
โอ้ผักกระเดาผัดไส้ยังดีต้น
แม่น
เป็นไงบ้างพ่อใหญ่อุบลเป็นไงบ้าง
รสชาติรสชาติ
พอกินดูแล้วเป็นยังไงสิ
ไล่ไล่แม่งมันทำไมเฮ้ย
เว้าได้ไหมล่ะ
โอ้ยมันติดกับปาก
เดี๋ยวอีกคำหนึ่งก่อนที่ล่ะ
อืม อ๋อไม่เคยลองใช่ไหม
อืม
โอ้ผักกระเดาผัดไส้ของกันนะ คือปอบนะเจ้าเนาะ แล้วคือบ่แม่นหรอกว่าแขวนพระอยู่ เห็นบ่ โอ้เป็นเป็นไหนเป็นไหนแซ่บบ่
ถ้าผู้ได้กินบ่แซ่บเขาโรงพยาบาลรถ
อืมเอาผมพยพ่นพยพ่นเราเห็นอย่างนี้
เอาหยังมาใส่อีก
ห้วยห้วยมันแซ่บกับเก่าครับ
อ๋อให้มันหอมให้มันหอมกินมันเถอะเอาพยพ่นพยพ่นพยพ่นสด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  เอ้ย โอ้
ต้องเอาข้าวคั่วเพิ่มจักหน่อยอืม
ปาด
ดับกะเลย
โอ้
ของแท้เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ขนาดแมงวันก็ยังมา
หนึ่งวันหนึ่งหมัก
ตักให้มือกล้องเจ้าบ่ายก่อน
กินโลดกินโลดกินโลด
ข่อยเจ้าบ่ได้กินน้ำข่อย
เออกิน
เจ้าที่ตัวพี่น้องเจ้าที่ตัวพี่น้อง
เจ้าอย่าให้เจ้าพี่น้องเจ้ากิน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 
เอาโลดเอาโลด
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
ข่อยเกรงใจมันมีหน่อย
บ่แม่นหรอก
ของมีหน่อยเสียข่อยโลด
กันมันหมดข่อยสิเพิ่นไปซื้อมาไหม
บ่บ่บ่ยากบ่ยาก เอาโลดเอาโลด
เอาเอาเอาไปบ่
กูเจ้ากินนะเออกินเออเออนั่นแหละนั่นแหละกิน ย่านหมู่เจ้าบ่อิ่มมันมีน้อย
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มนะพี่น้อง
โอ้นะครับ นี่แหละครับหนีโควิดพากันมาอยู่ทงอยู่ทางสิล่ะเอาพ่อ
อูนะครับอู
อันนี้หยังเหรอพ่อใหญ่
อูครับ
โอ้ครับโอ้เพีย
อูเพียโอ้อูเพียอูเพีย
ใส่บักจังสีเลยเหรอครับเนาะโอ้ย
มุ้ย ยินมา
ว่า
กินสุกสุกดิบดิบมันจะบ่เป็นพยาธิ
บ่ครับ นี่เขาเอิ้นเรียก
บ่อันนี้สุกอันนี้ดิบมันตินะ
อืม
บ่ได้ยินภาษาไทยว่า กินอาหารสุกสุกดิบดิบจะเป็นพยาธิปะนะ
มันคือจังเจ้าบ่ต้องมาเป็นพยาธิดอก
เด้
เขาเอิ้นหน้าขี้อะไรอยู่ในท้องครับ
จักคันดิบก็ดิบเลยคันสุกก็สุกเลยจังซี่นะ
อ๋อ
บ่ได้ยินพวกหมอพวกหยังเขาเจ้าว่า พวกหมอเนี่ยก็เสียบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
ข่อยเห็นบ่พวกหมอพวกครูข่อยบ่ไปเป็นเมียเด้
เป็นหยัง
เดี๋ยวนะครับโอ้ยขอบคุณคุณแม่ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง
ว่า
เฉพาะผมบ่เมียหมอกับเมียครูมันบ่ดีจักสองอย่างเด้ครับ
เอาบ่ดีจังได
เมียหมอเอาเมียหมอกันแล้วกัน
เมียหมอเป็นไหน
เมียหมอนี่ว่าติ พอตะคำมาปรับ เขาสิมีเพศสัมพันธ์หยังก็ซ้ำไปล้างหรือยัง
อืม
ไปล้างแล้ว แป๊บหนึงมาเอาอีก สกปรกไปล้างอีก
อืม
ข้าวเดียวไปล้างเบิดขึ้นก็บ่แล้ว
อืม
คันเอาเมียหมอ มันให้ล้างยังเบิดขึ้น
อืมแล้วเมีย
นั่นล่ะ
เมียคู่เด้บัดนี้
คันเมียคู่นี่ก็ พอถ้าเอาปั๊บ
อืม
เมียคู่
เออ
เอาเลยแล้วเก่งจังเลยเอาอีก
เออ
มันเห็นให้เขาส่งการบ้านไหม
อ๋อ
ข้าวเดียวแล้วแล้วเก่งจังเลยเอาอีกเบิดขึ้นเจ้าก็ตายเมียคู่
อ๋อ
ตกลงอย่าไปเอาเมียคู่กับเมียหมอเด้อครับเด้อ
ให้เอาเมียหยังบัดนี้
เอาเมียเศร้านะ
อ๋อ
จังแข็งเบิดขึ้น
บู
ใบบักฮะ
ใบหยังอะ
บักบ่ฮะ
บักฮะยังไงผักไส้ตัวนี้
บ้านข่อยเอิ้นบักฮะเนาะ
มาละมาละกินนก
ครับ
เอาเอามื้อนี้พามาทงมาทาครับพี่น้องพามาเบิงปอบอุ้ยพามาเบิงคนกินอัน อัน พามาเบิงอันโจะเนื้อ อยู่ทงอยู่ทา
บ่
ครับ
นั่นล่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามเด้อไปเบิ่ง
ฝากฝากให้เด้อพี่น้องเด้อช่องพญาอุบลคนโกเด้อ
ครับ
เบิ่งเหลือเฟือ Channel เราก็ไปเบิ่งช่องพญาอุบลคนโก กับพญาพ่นผ้าเลาะ
อันนี้อันเพียวๆครับเพียวๆเรียลลิตี้
เขาจะว่าเพี้ยวทีละเฮ้ย
ซื้อพอ
บรรพบุรุษ
อ๋อซื้อพอแล้วซื้อซองซื้อซองเพียวๆนี่ซื้อ ซื้อพอพญายพ่น
อ๋อ
อ่าไปติดตามต่อในช่องเหลือเฟือ Channel ด้วยครับเด้อเอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับ